สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวการทำเลเซอร์นะคะ เป็น fractional A C O ทู laser นะคะ ที่ช่วยลดริ้วรอยรักษาหลุมสิว แล้วก็แบบ เอ่อลดรอยแผลเป็นนะคะ อ่า จะบอกว่าจริงๆไม่ตั้งใจรีวิวเลย แต่มีน้องที่สนิทแบบ ยุยง <laughs> บอกว่าเนี่ยคนอยากรู้ข้อเท็จจริงคนอยากจะแบบชอบดูเรื่องการรีวิวการทำผิวอะไรเงี้ย ก็ก็เลยรีวิวได้ อันนี้บิ๊ทำวันนี้เสร็จตอนห้าโมงเย็นนะคะนะเวลานี้ก็คือหนึ่งทุ่มกับสองทุ่มแล้วอะค่ะ ก็คือทำมาสดๆร้อนๆนี่คือบิ๊ทำครั้งที่สองนะคะ ระยะห่างจากครั้งแรก ก็คือเกือบสองเดือนนะคะ ที่คุณหมอแนะนำคือจะบอกว่า เอ่อตลอดเวลาที่ดูแลก่อนเอ่อสองเดือนที่แล้วนะคะ จะเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะ แชร์เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของมิตรนะคะ ก็คืออาจารย์พลอยอะค่ะเป็นคุณหมอที่ดูแลผิวของมิตร คืออาจารย์เขาก็แนะนำว่าแบบเหมือนมิตรเป็นคนผิวแพ้ง่ายแล้วก็สิวค่อนข้างเยอะ คือใส่แมสทุกวันเลยนะทำงานนะคะ ก็คือทำงานโรงพยาบาลเนาะก็ใส่แมสทุกวันแล้วก็แบบ หนาด้วยอากาศร้อนหลายๆอย่างอะค่ะ สิวก็จะเห่อะมาก แล้วก็แต่งหน้าด้วย แต่ตอนรักษาอาจารย์พลอยอาจารย์พลอยบอกว่าไม่ให้แต่งหน้าเลยนะ ต้องหยุดแต่งหน้าทุกอย่างคือทาแค่ครีมกันแดดเฉยๆ ก็เลยหลังจากตั้งแต่สองเดือนที่แล้วค่ะจนถึงณวันนี้ก็ยังไม่หน้ายังไม่โดนเครื่องสำอางเลยค่ะ แม้แต่แป้งก็ไม่ทานะ แป้งทุกชนิดไม่ว่าจะแป้งฝุ่นแป้งอะไรไม่ทาเลย และก็จะรีวิวการดูแลผิวแล้วกันนะคะ ว่าทำอะไรก็ไม่ทำอะไรค่ะ ก็จริงๆก็คือใช้โฟมจริงๆจริงไม่อยากจะโฆษณาเลยอ่ะไม่เขาไม่ได้จ้างนะคะ แต่ก็คือเพื่อเป็นประโยชน์เผื่อคนอยากจะสวย นี่ใช้บิทุใช้โฟมตัวนี้ล้างหน้านะคะเช้าเย็นจึงๆเร็วๆแล้วก็ถ้ามีสิวเป็นหัวก็เนี่ยแหละเหมือนกันที่ทุกคนรู้ก็คือแต้มสิวตัวนี้ แล้วก็ก่อนล้างหน้าค่ะเช้าเย็นมิใช้ตัวนี้แบบละลายหัวสิวตึงๆชั้นประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วล้างออกนะคะ แล้วก็ก่อนนอนก็คือใช้ตัวนี้แหละ ทาทั่วหน้าก่อนนอน แล้วก็ปิดไฟนอนเลย เพราะว่าตัวนี้จะเหมือนไม่ควรจะโดนแสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออมันมันไวต่อแสง ถ้าเป็นตัวสุดท้ายเนี่ยค่ะ ตัวนี้ ก็ที่รีวิวจะบอกว่าแบบไม่ไม่มีใครจ้างนะคะ ใดๆทั้งสิ้นคือ แล้วก็รายได้จาก YouTube ก็ยังไม่ได้นะคะ เพราะคนตามไม่ถึงพันคนเลย คนตามน้อย แต่ก็เผื่อมีประโยชน์กับคนดูหรือคนอื่นๆ เพราะว่าเราเข้าใจคือตัววิก็รักษาสิวมาค่อนข้างเยอะ ก็คืออยากจะสวยเนาะผู้หญิงเป็นสิวผู้ชายก็แบบไม่ชอบ ทุกวันนี้ก็ยังโสดอยู่นะคะ นี่ขายของด้วยไม่ใช่ เอา <laughs> โอเค ก็มาพูดถึงเรื่องเลเซอร์เราจะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เลเซอร์ทั่วหน้านะคะ อืม เห็นไหม นี่นะคะ พอดีอายุค่อนข้างเยอะนิดนึงสามสิบกว่าแล้วนะคะ ไม่ใช่เด็กแล้ว ตึงๆ ก็จะมีหลุดรอยเนี่ยค่ะพอดีแบบเห็นไปค่ะ คือจมูกจะค่อนข้างเยอะ แต่นี่คือดีขึ้นแล้วนะคะ คือทำครั้งแรกแล้ว แล้วดีขึ้น อันนี้ครั้งที่สองก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เราแค่แชร์ให้ฟังพอดีน้องโทรมา ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยทำครั้งครั้งที่สองแล้วครั้งแรกแล้วมันดีขึ้นก็เลยแบบ มันดีจริงๆ เพราะว่ามีแต่คนทักที่ทำงานว่าว่าหน้าดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่อันนี้คือตั้งใจเองนะ ไม่ไม่ได้ถามหมอเลยนะ ไม่ได้จบหมอ แต่ตั้งใจอยากจะทำสักสามครั้งถ้ามันดี <laughs> อยากสวยเนอะใครๆก็อยากสวยใช่ไหมคะ ดังนั้นเดี๋ยวจะรีวิว เอ่อ ตอนสักเจ็ดวัน เพราะอาจารย์เขาบอกว่าให้ทายาฆ่าเชื้อเจ็ดประมาณเจ็ดวันให้ทา แล้วก็วันแรกก็คืออย่าโดนน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเดี๋ยวมันก็จะมีสะเก็ดหลุดเนาะที่เห็นมันจะเป็นตารางตาราง แต่อาจารย์เขายิงแบบ คือมันขึ้นอยู่กับคุณหมอค่ะ แต่เรา ประทับใจอาจารย์พลอยมาก คืออาจารย์พลอยเป็นคนยิงค่อนข้างละเอียด แล้วตอนที่ทำเลเซอร์ก็คือก่อนทำจะฉีดยาชา เอ้ยไม่ฉีดสิ พูดผิด คัดตืดตืดตืด <laughs> ก็คือ จะทายาชาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีทั่วหน้านะคะ แล้วตอนตอนเลเซอร์ก็รู้สึกอยู่นะ เพราะว่าขนาดเราใช้แบบถือว่าปรับ ความแรงก็คือก็คือน้อยแล้วแหละ เพราะว่าเป็นคนผิวบางค่ะ ผิว sensitive ด้วย คือโดนปุ๊บก็แบบ หาทายาทายังยังรู้สึกเลยอะว่าเจ็บเจ็บแสบๆอะมันแสบประร้อนนิดนึงนะ อันนี้บีทอย่างเดียวขอขอความรู้สึกของบีทเองนะคะ แต่ก็ต้องก็ก็ไม่ถึงก็ก็ต้องทนอะไรเงี้ย ถ้าทนไม่ได้ก็จะบอกอาจารย์ว่าอาจารย์แสบมากเลยทนไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น เพราะทำทั่วหน้าเนอะ โอเค ก็จะมารีวิวประมาณนี้ ถ้ามีใครสงสัยอะไรเรื่องอะไรคอมเมนต์ถามได้ถ้ารู้จะถามนะคะเอ่ออาจารย์พลอยคือที่รักษาวิพดีอาจารย์ใกล้คลอดแล้วอะไรเงี้ยเออ ก็เดี๋ยว ถ้าสนใจอาจารย์จะลาคลอดเดือนตุลา ถ้าจะไปเจออาจารย์ให้ ก็จะรู้สึกว่าแบบไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวก็จะถ้าถ้าสนใจก็จะบอกชื่อ ชื่อคุณหมอให้ทีหลังนะคะ ในคอมเมนต์ละกันถ้าใครจะอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอาจารย์เขาใจดีอยู่เป็นอาจารย์หมอด้วยยังน่ารักมากอาจารย์เขาดูแลแบบเป็นคนค่อนข้างละเอียดเราก็เลยประทับใจ อันนี้ก็เลยแบบ เอ๊ะ ขออนุญาตพูดชื่ออาจารย์แล้วกันชื่อเล่นแล้วกัน เพราะว่า ก็ไม่มีใครรู้เนาะ ก็อันนี้ก็คือ เป็นการรีวิวเพื่อที่จะ ให้ดูนะคะว่า หน้าเนี่ยหลังจากวันนี้นะคะ ให้ดู จริงๆแต่ก่อนสิวเยอะมากเลยอะ่ะ นี่ยังมีสิวอยู่เลยค่ะ นี่ นี่ เป็นคน แต่เกิดมาปากปากดำอยู่แล้วนะคะ ไม่เคยทำไม่เคยไม่เป็นคนไม่สูบบุหรี่นะคะ แต่ตาไม่ได้ทำนะคะ เกิดมาตาแบบนี้เลยคางก็ไม่ได้ทำนะคะ อืม คิ้วก็ไม่ได้ทำนะคะ จริงๆเป็นคนตาไม่เท่ากัน เดี๋ยวคิดคนคิดว่าไปทำตามาไม่ได้ทำนะคะ โอเคค่ะ รีวิวประมาณนี้นะคะ ถ้ามีอะไรก็ถามได้เหมือนเดิมนะคะ บ๊ายบาย วันที่สองนะคะ ตอนนี้เที่ยงจะให้ดู อืม อันนี้คุณหมอไม่ให้โดนน้ำนะคะ ไลน์คุยกับคุณหมอแล้ว อาจารย์พลอยบอกว่าอย่าเพิ่งโดนน้ำวันนี้ ให้ทา ยาฆ่าเชื้อกับยาลดรอยแดงก่อน ยาแก้แพ้อะค่ะ พอดีเป็นคนผิวแพ้ง่ายนิดนึง อันนี้สิวนะคะ อันนี้ก็สิว วันที่ สาม นะคะ เสาร์อาทิตย์จันทร์ วันที่สามวันจันทร์นะคะ ตอนนี้คือหน้าเริ่มลอกแล้วค่ะ เมื่อเช้าคุยกับอาจารย์พลอย อาจารย์พลอยบอกว่า ให้ทาวาสลีนแบบชุ่มชื้นชุ่มชื้นนะคะ เราก็ยังไม่ได้ล้างหน้าแล้วตอนนี้ ตอนนี้เวลาแบบสองทุ่มแล้วเนี่ยค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวจะหลุดมาเป็นแผ่นๆเลยอะค่ะ หืม นักสวยต้องอดทน สวัสดีค่ะ นี่ก็จะรีวิว Day สี่นะคะ ดูมันก็เป็นแผล ตกสะเก็ด นี่พอดีสภาพเมื่อคืนทาวาสลีนค่ะ มีสิวขึ้นด้วยอะ เพราะว่าเป็นคนที่สิวขึ้นง่าย ถ้าแบบมันอุดตันมันมัน นี่ก็ล้างหน้าแล้วอะค่ะ ให้ดูตรงหน้าผาก นี่อายนะเนี่ย แต่ไหนๆจะรีวิวแล้วก็เลยอยากให้เห็น ข้อเท็จจริง อะไรคือวันนี้ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธวันนี้วันที่ห้าแล้วนะคะ ตอนนี้สะเก็ดก็ลอกแบบ ค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยค่ะ ก็เหลือแค่นิดนึง ประมาณนี้นะคะ ก็วันที่ หกแล้วปะเสาร์อาทิตย์ทำมาเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสวันที่หก ก็ลอกเกือบหมดแล้วนะคะ มันก็จะเหลือนิดนึง แต่เราแบบเป็นคนผิวอุดตันง่ายค่ะ เพราะเป็นสิวง่าย ก็เลยแบบเพราะว่าทามันมันมากค่ะ แล้วก็ใช้โฟมที่มันมัน แล้วเพราะว่าทาแวสลีนและครีมกันแดดด้วย สภาพก็เลยอย่างที่เห็น กำลังจะสวยแล้ว คือหมอบอกว่าถ้าแบบ <coughs> ทาให้มัน <coughs> ขอโทษค่ะ ถ้าทาให้มันแบบ หน้ามันชุ่มชื้นนะคะ เวลาตกสะเก็ดลอกจะสวย เนี่ยค่ะ มันจะ ก็ยังมีรอยอยู่ ยังลอกไม่หมดตรงเนี้ยค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวัน เจ็ดแปดเก้าวันอาทิตย์นะคะ นี่เมื่อวานก็ไปให้หมอดู เราถ่ายคลิปแค่ถึงวัน เออใช่ใช่ใช่วันพฤหัสนะคะ ที่เราจะรีวิวทุกวัน คืออยากจะบอกบีไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะคะบีก็ใช้วัสลีนทาหน้านะคะ ตอนนี้ก็เริ่มลอกแต่มันเหมือนจะอยู่ตรงนี้ค่ะ อย่าเหลืออีกนิดนึงขอบ หมอดูว่าโอเคแล้ว คือหลังจากนี้ก็ต้องพักหน้านะคะ ก็ยังไม่ได้ทำเลเซอร์ต่อน่าจะพักประมาณสัก สองเดือนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ระหว่างพักก็อาจจะทำทรีทเมนต์แบบ เอ่อพอดีที่ที่โรงพยาบาลที่ที่รักษาค่ะ มันจะมีทรีทเมนต์ สี่ขั้นตอนนะคะ ก็เหมือนผัดเพลเซลล์ผิวสี นี่ อันนี้ให้ดูอันนี้คือหน้าสดเลยนะคะ สดแบบ เอ่อจะบอกว่าบีไม่เคยฉีดโบท็อกไม่ไม่ไม่ทำตามไม่เคยอะไรนะคะ ตั้งแต่เกิดมาเลยค่ะก็แบบเนี่ยค่ะ จะมีปัญหาเรื่องสิวอย่างเดียว อันนี้ก็ถือว่าหน้าเรียบขึ้นแล้ว คือบีมีปัญหาว่าถ้ามันหน้ามันมากๆอะค่ะ สิวมันก็จะขึ้น แต่นี่คือถือว่าดี อันนี้ก็คือเป็นสิวอะค่ะ แต่ปกติถ้าเป็นสิวอะไรเงี้ยบีก็จะแวะไปแบบ แบบกดหรือไม่ก็ฉีดนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ แต่หมออะ เขาไม่ค่อยแนะนำให้ทำเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวหน้าช้ำอะค่ะ นี่อันนี้คือเพิ่งตื่นเลย ให้ดูนะคะหลังทำ ก็เดี๋ยวจะรีวิว ชุดนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสักเวลาผ่านไปสักเออ เพราะนี่มันครั้งที่สองนะคะ เว้นสักเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวบิ๊กจะลองมาถ่ายคลิปดูนะคะ ถ้า เอ่อท่านใดสงสัยขั้นตอนอะไรยังไงนะคะ สอบถามได้นะคะ บ๊ายบาย ถ่ายคลิป ที่ รีวิวแต่ละวันเราที่หลังจากทำเลเซอร์นะคะ ตอนนี้ผ่านมาก็เป็นเดือนแล้วอะค่ะ วันนี้วันที่ สิบหก ตุลานะคะทำครั้งแรกวันที่ สี่ กันยานะคะ ให้ดูสภาพผิวหน้านะคะ ก็จะประมาณนี้ แต่อย่าบีสก็คือบำรุงนะคะ เป็นครีมบำรุงที่แบบเหมือนเป็นยี่ห้อที่ที่ใช้แล้วไม่แพ้ค่ะ เพราะว่าเป็นคนสิวฮะสิวขึ้นง่ายอะค่ะ เพราะว่าเนี่ย ก็ยังมีสิวขึ้นพอดี ช่วงนี้ประจำเดือนกำลังจะมา สิวก็จะขึ้นเป็นเรื่องปกติมากนี่ค่ะหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดนะคะ ก็ทายาแต้มสิวปกติ เพราะว่าคือ มีปัญหาเรื่องฮอร์โมน จริงๆรักษาเรื่องสิวมาค่อนข้างเยอะอะค่ะ เอ่อดังนั้นก็ถือว่าตอนเนี้ยหน้าดีมาก เนี่ยค่ะ ให้ดู ก็จะมียังมีรอยบ้าง อาจจะต้องทำอีกสักครั้งหนึ่ง เอ่อหลังจากทำอ่ะ หน้ามันจะบางดังนั้นต้องบำรุงหนักๆวิทาครีมกันแดดแบบห้าสิบ เอ พี เอฟ ห้าสิบ ทุกวันเลยนะคะ เวลาจะออกไปไหน โอเคค่ะ คิดว่าคลิป มีประโยชน์กับทุกท่านก็ สามารถ สอบถามมาได้นะคะ ถ้า อยากให้รีวิวอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ recommend ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ก็จะพยายามจริงๆ ก็อยากรีวิวหลาย ๆ เรื่องที่คนไม่รู้อะค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่า เอ่อรีวิวไปแล้วจะมีประโยชน์กับคนดูจริง ๆ หรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงที่ใส่แมส ก็บีคิดว่ามันเป็นการเหมาะกับการทำหน้ามาก ๆ เลย เพราะว่า ไม่ มันได้พักหน้าค่ะ โดยปกติตอนนี้แทบจะไม่แต่งหน้าไปทำงานเลย ไม่ใช่แทบถามว่าแทบไหมก็คือเป็นคนไม่แป้งยังไม่ทาเลยค่ะ เพราะว่า ใส่แมสเป็นคนเหมือนจะแพ้แมสอะค่ะ ถ้าทาแป้งอะไรเงี้ยมันจะอุดตันได้ง่ายแล้วสิวจะขึ้นง่าย โอเคค่ะ บ๊ายบาย